ครับก็ขอสวัสดีนะครับพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะที่เราได้มาพบเจอกันนะครับก็เป็นเรื่องของการแถลงภาวะเศรษฐกิจอุตสาหกรรม นะครับ ประจำเดือนมกราคมนะครับ2568นะครับก็เป็นต้นปี นะครับที่เราเริ่มต้นนะครับในเรื่องของ ภาวะเศรษฐกิจอุตสาหกรรมนะครับ ก็มาดูที่ผลผลิตอุตสาหกรรมนะครับดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมหรือ MPI นะครับ ในช่วงเดือนมกราคม 2568 นะครับก็อยู่ในระดับที่ 98.89 นะครับก็มีการหดตัวนะครับร้อยละ 0.85 นะครับเมื่อเทียบ กับเดือนเดียวกันเมื่อปีที่ผ่านมานะครับแต่อันนี้ก็ยังมีข่าวดีก็คือเพิ่มขึ้นนะครับร้อยละ 8.7 นะครับเมื่อเทียบกับเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับ มาดูที่อัตราการใช้กำลังการผลิตนะครับหรือ CAPU นะครับ ในช่วงเดือนมกราคมนะครับอยู่ที่ระดับ 60.38 นะครับซึ่งตรงนี้เองก็สะท้อนภาพที่ดีนะครับก็มีการเพิ่มนะครับจากเดือนธันวาคมนะครับที่ผ่านมาที่อยู่ที่ร้อยละ 56.49 นะครับ สไลด์ถัดไปครับ นะครับอันนี้ก็จาก ตัวเลขนะครับที่ดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมมีการหดตัวนะครับร้อยละ 0.85 นะครับเทียบกับปีที่เดือนมกราคมปีที่ผ่านมานะครับก็ยังคงมีปัจจัยกดดันที่เหมือนเดิม นะครับก็ในเรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับที่เผชิญความท้าทายนะครับในหลายประการ นะครับดัชนีอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยก็มีการลดลงต่อเนื่องกันก็เป็นเดือนที่18แล้วนะครับ ในเดือนมกราคมนี้นะครับยอดจำหน่ายนะครับยอดการผลิตและก็ยอดการส่งออกนะครับก็ลดลงนะครับเมื่อเทียบกับ เดือนเดียวกันของปีก่อนนะครับซึ่ง ยอดจำหน่ายรถยนต์นะครับก็ลดลงร้อยละประมาณ12นะครับยอดจำหน่ายรถยนต์ในประเทศนะครับร้อยละ 12.6 นะครับแล้วก็ยอดการส่งออกต่างๆลดลงเช่นเดียวกันนะครับ ยอดรถยนต์นั่งส่งออกนะครับลดลง 37.03% นะครับเทียบจากเดือนเดียวกันเมื่อปีที่ผ่านมานะครับยอดส่งออกรถกระบะลดลงเช่นเดียวกันนะครับลดลงอยู่ที่ร้อยละ 25.40 นะครับแล้วก็รถ PPV นะครับ ลดลงอยู่ที่ร้อยละ 20.38 นะครับซึ่งตรงนี้เองก็ มีจากผลนะครับในหลายๆด้านนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของตลาดในประเทศนะครับก็ยังเป็นเหตุผลเดิมนะครับในเรื่องของระดับหนี้ครัวเรือนที่สูงขึ้น นะครับกำลังการซื้อของผู้บริโภคที่ลดลง นะครับแล้วก็ยังมีหนี้ที่ก็ไม่ก่อให้เกิดรายได้นะครับหรือ NPL อยู่ในระดับที่สูงนะครับธนาคารก็ยังมีความเข้มงวดนะครับในการที่จะปล่อยสินเชื่อต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ตลาดภายในประเทศหดตัวลงนะครับ ตลาดส่งออกก็เช่นเดียวกันนะครับภาวะเศรษฐกิจก็ยังมีการ ถดถอยลงนะครับความต้องการของประเทศผู้ซื้อเนี่ยก็มีความลดลงนะครับ รวมถึงความไม่แน่นอนของทางเศรษฐกิจนะครับที่เกิดความขัดแย้งนะครับ Trade War ในประเทศต่างๆนะครับแล้วก็ภาวะการแข่งขันที่รุนแรงนะครับของรถยนต์ EV นะครับที่ เข้ามาในตลาดณปัจจุบันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมของตลาดรถยนต์นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะทางสภาอุตสาหกรรมก็ยังมีความมั่นใจนะครับโดยในปีนี้ก็ ตั้งเป้านะครับในการผลิตรถยนต์เนี่ยอยู่ที่ 1.5 ล้านคัน นะครับอันนี้ก็เป็นการตั้งเป้าเท่ากับปีที่ผ่านมานะครับปีที่ผ่านมาเนี่ยตั้งเป้าไว้ 1.5 ล้านนะครับแต่มีการผลิตจริงอยู่ที่ประมาณ 1.47 ล้านคัน นะครับซึ่งตรงนี้เองก็ เป็นการตั้งเป้าแล้วก็มีผลนะครับในสร้างความมั่นใจนะครับในเดือนมกราคมเนี่ย ก็มียอดการจดทะเบียนรถยนต์ที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับเดือนที่ผ่านมานะครับก็อยู่ที่ประมาณ 73,000 คันนะครับเทียบกับเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็อยู่ที่ 50,000 คัน นะครับแต่ตรงนี้อานิสงส์หลักๆก็คงจะมาจากยอดจองในงานมอเตอร์โชว์ นะครับแล้วก็มาจดทะเบียนนะครับอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันดูนะครับแล้วก็คงจะมีมาตรการภาครัฐอีกหลายอย่างนะครับที่จะช่วยคลี่คลาย นะครับในเรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับ ถัดไปนะครับก็เป็นเรื่องของปัจจัยกดดันการบริโภคในประเทศนะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยกดดันหนึ่งนะครับก็อย่างที่กล่าวถึงนะครับปัญหาหนี้ครัวเรือนนะครับปัญหาค่าครองชีพต่างๆนะครับแล้วก็หนี้ NPL ซึ่งปัจจุบันก็ยังสูงอยู่นะครับก็คิดเป็นประมาณ89%นะครับของ GDP นะครับอันนี้ก็ส่งผลนะครับต่อปัจจัยกดดันการบริโภคภายในประเทศนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับอีกปัจจัยกดดันหนึ่งที่สำคัญนะครับก็เป็นในเรื่องของนโยบายการค้านะครับระหว่างประเทศนะครับโดยเฉพาะ ของสหรัฐอเมริกานะครับที่ปัจจุบันก็มีการจัดเก็บภาษีนะครับในหลายประเทศนะครับอย่างเช่นแคนาดานะครับแล้วก็เม็กซิโกนะครับอยู่ที่25%นะครับ แล้วก็จากประเทศจีนนะครับก็ตอนนี้ก็มีอีกประเทศคือประเทศจีนก็เพิ่มขึ้น10%นะอันนี้ก็คือเริ่มทันที นะครับจริงๆตรงนี้ก็เป็นกังวลนะครับในเรื่องของการทะลักนะครับของสินค้าจีนนะครับที่จะเข้ามาในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้น นะครับซึ่งตรงนี้เองก็เป็นปัจจัยกดดันหลักนะครับจากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมาเนี่ย การนำเข้าจากประเทศจีนเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นนะครับต่อเนื่องนะครับในทุกปีนะครับถ้าเทียบกันนะครับในปี 66 เดือนมกราคมปี 67 นะครับก็มีการนำเข้าอยู่ที่ประมาณ 18,000 ล้านนะครับในปีนี้ก็ประมาณ 20,000 ล้านนะครับก็เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยกดดันหลักนะครับต่อภาคอุตสาหกรรมนะครับในการที่จะส่งผลต่อดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมนะครับ ถัดไปก็เป็นเรื่องของปัจจัยสนับสนุนนะครับอันนี้รัฐบาลเองก็คงจะไม่นิ่งนอนใจนะครับตอนนี้ก็มีโครงการหลายๆอย่างนะครับที่มีการกำหนดนะครับมาตรการนะครับที่จะขับเคลื่อนนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับอย่างเช่นในเรื่องของการ กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับวงเงิน 10,000 บาทนะครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการหารือนะครับกระทรวงการคลังก็หารือในเฟสที่3นะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับรวมถึงในเรื่องของโครงการ Easy e-Receipt นะครับที่เอามาลดหย่อนภาษีได้ นะครับแล้วก็โครงการอื่นๆนะครับอย่างเช่นโครงการพักหนี้นะครับคุณสู้เรารวยนะครับตรงนี้เองก็เป็นอีกหนึ่งโครงการนะครับที่ทำให้ มีเรื่องของการพักนะครับดอกเบี้ยนะครับในการปิดจบหนี้ต่างๆนะครับแล้วก็รวมถึงโครงการอื่นๆนะอย่างเช่นโครงการบ้านเพื่อคนไทยนะครับ800 ล้านบาทนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการเร่งรัดนะครับในการเบิกจ่ายงบประมาณภาครัฐนะครับรวมถึงโครงการที่ได้มีการขอ BOI ไปแล้วนะครับก็เร่งรัดให้มีการลงทุนให้ เร็วขึ้นนะครับตรงนี้เองก็ เป็นหนึ่งในมาตรการนะครับที่จะช่วยในการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วยกระตุ้นในเรื่องของดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ ปัจจัยสนับสนุนที่2นะครับอันนี้ก็เช่นเดิมนะตลาดส่งออกเรายังดีนะครับเรามีการเติบโตขึ้นต่อเนื่องนะครับก็มีการขยายตัว17%นะครับการส่งออกเรียกว่ายังดีนะครับในหลายๆผลิตภัณฑ์ นะครับอย่างเช่นในเรื่องของอุตสาหกรรมยางนะครับอุตสาหกรรม เครื่องปรับอากาศนะครับแล้วก็อื่นๆนะครับอุตสาหกรรมอัญมณีด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ยังมีการส่งออกที่มีการขยายตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เพิ่มขึ้นนะครับโดยที่ ในต้นเดือนมกราคมนะวันที่1ถึง26เนี่ยอันนี้ก็มีการส่งสัญญาณที่ดีนะครับเรามีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเที่ยว ในประเทศไทยเนี่ยตอนนี้จำนวนรวม3ล้านคนนะครับซึ่งก็เพิ่มขึ้น19%นะครับตรงนี้เองก็เป็นการเริ่มต้นปีที่ดีนะครับที่จะช่วยนะครับในเรื่องของการกระตุ้นนะครับเศรษฐกิจนะครับจากนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับที่มาจับจ่าย ใช้สอยนะครับในประเทศไทยนะครับซึ่งอุตสาหกรรมที่จะได้รับอานิสงส์นะครับก็จะมีอย่างเช่นในเรื่องของอาหารนะครับเครื่องดื่มนะครับเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะครับปิโตรเลียมเป็นต้น นะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของทั้งปัจจัยกดดันนะครับแล้วก็ปัจจัยสนับสนุนนะครับต่อดัชนีอุตสาหกรรมในเดือนมกราคมนะครับ อันนี้มาดูนะครับอุตสาหกรรมที่ส่งผลบวกนะครับอันนี้ก็ ในเรื่องของการกลั่นปิโตรเลียมนะครับจริงๆตรงนี้ก็ สืบเนื่องมาจากในเรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยวด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ที่ หลักๆนะครับที่ทำให้ ส่งผลบวกในต่อ MPI เนี่ยก็เกิดมาจากในเรื่องของปีที่แล้วนะครับบางโรงงานนะครับมีการหยุดซ่อมนะครับเรื่องของการชัตดาวน์นะครับบำรุงหน่วยกลั่นน้ำมันดิบต่างๆนะครับตรงนี้เพิ่มขึ้นมา 8.87 นะครับ อันดับที่2นะครับในกลุ่มอุตสาหกรรมพลาสติกและยาง นะครับตรงนี้บวกขึ้นมาถึง 21.05 นะครับก็หลักๆเช่นเดียวกัน นะครับเนื่องจากมีบางรายนะครับผู้ผลิตก็มีการหยุดชัตดาวน์นะครับในช่วงเดียวกันของปีก่อน นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองก็ส่งผลให้กระโดดขึ้นมานะครับถึง 21.05% นะครับ สุดท้ายนะครับก็ยังเป็นอุตสาหกรรม ฮีโร่ของเรานะครับอุตสาหกรรมอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับซึ่งตรงนี้เองก็ปัจจัยหลักๆก็มาจาก Hard Disk Drive นะครับที่มีความต้องการทางการซื้อนะครับกลับมานะครับหลังจากชะลอตัวไป นะครับโดยที่ปัจจุบันเนี่ยก็มีการใช้นะครับในเรื่องของ Hard Disk Drive นะครับในหลายอุตสาหกรรมนะครับอย่างเช่นเรื่องของ Data Center ต่างๆนะครับรวมถึงที่เป็น Enterprise Hard Disk Drive ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เองก็ส่งอานิสงส์ นะครับให้อุตสาหกรรมอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เนี่ยเติบโตขึ้น ในเรื่องของดัชนีนะ MPI บวกขึ้นมาถึง 31.6% นะครับ ขอสไลด์ถัดไปนะครับ อุตสาหกรรมที่ส่งผลลบนะครับหลักๆเนี่ยก็เป็นอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับซึ่งก็มีเป็นอุตสาหกรรมที่มี weight ที่เยอะนะครับตรงนี้ก็ส่งผลนะในภาพรวมด้วยเช่นเดียวกันนะครับของทางดัชนีอุตสาหกรรมที่เราได้จัดทำขึ้นนะครับซึ่งอุตสาหกรรมยานยนต์ก็ดัชนีก็ตกลงนะครับอยู่ที่ 18.3 นะครับเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมานะครับจากเหตุผลต่างๆนะที่เราเล่าให้ฟังนะครับ ถัดไปก็เป็นเรื่องของน้ำมันปาล์มนะครับน้ำมันปาล์มก็ยังเป็น เหตุที่เกิดจากในเรื่องของผลผลิตนะที่ได้น้อยลงนะครับจากปัญหาภัยแล้งนะครับในเรื่องของฝนทิ้งช่วงต่างๆนะครับแล้วก็เหตุอุทกภัยนะครับที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็ยังส่งผลต่อการผลิตนะครับในเรื่องของน้ำมันปาล์มนะครับในเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับตรงนี้ลดลง 10.19 นะครับซึ่งตรงนี้เองทางสสอ.ก็คาดการณ์นะครับว่าคงจะเป็นเพราะในเรื่องของพฤติกรรมนะครับของผู้บริโภคนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะในประเทศไทย นะครับการเลือกสรรนะครับสินค้าที่ใช้ในการบริโภคเนี่ยก็คงจะเป็นสิ่งที่ผู้บริโภคเลือก นะครับก็หันไปบริโภคอย่างอื่นนะครับเครื่องดื่มที่หวานน้อยหน่อยหรือว่าเครื่องดื่มที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับมีในเรื่องของ MPI ตกลง นะครับซึ่งตรงนี้เองสสอ.ก็คงจะทำในเรื่องของการบรรจุนะครับผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นใหม่นะครับเข้าไปในฐานข้อมูล MPI ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสไลด์ถัดไปครับ เรื่องของการส่งออกนะอันนี้ก็อย่างที่พูดถึงนะฮะเราก็ยังมีการส่งออกที่เติบโตต่อเนื่องนะครับ โดยที่การส่งออกรวมเนี่ย ของทั้งประเทศเนี่ยอยู่ที่ 13,000 ไม่ใช่ครับโทษที 25,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับซึ่งตรงนี้เองตลาดส่งออกหลักๆของเราก็คือสหรัฐอเมริกา นะครับแล้วก็ตลาดอาเซียนนะครับแล้วก็อันดับที่3คือตลาด EU นะครับซึ่งถ้าคิดนะครับเป็นการส่งออกสินค้าของอุตสาหกรรมเราก็ยังคงเติบโตนะครับอยู่ที่ 17% นะครับร้อยละ 17 นะครับเมื่อเทียบกับเดือนมกราคมปีที่ผ่านมานะครับ อันนี้มาดูกันที่การส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมนะครับที่ไม่รวมทองคำนะครับอาวุธรถถังและก็อากาศยานรบก็เช่นเดียวกันนะครับแนวโน้มไปในทิศทางเดียวกันก็คือขยายตัวร้อยละ 11.8 นะครับเมื่อเทียบกับเดือนมกราคมปีที่ผ่านมานะครับ โดยสินค้าที่ส่งออกหลักเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของสินค้าอัญมณีนะครับและเครื่องประดับก็อย่างเช่นในเรื่องของพลอยนะครับเครื่องประดับแท้นะที่เอามาทำจี้นะครับแหวนกำไลต่างๆนะครับประเทศที่เราส่งออกหลักก็อย่างเช่นสหรัฐอเมริกานะครับอิตาลีนะครับอินเดียนะครับกาตาร์นะครับอันนี้ก็มีแนวโน้มที่สูงขึ้นนะครับอันนี้ก็เหตุผลหนึ่งก็คือประเทศคู่ค้าหลักของเราเนี่ยก็มีเศรษฐกิจที่เริ่มฟื้นตัวนะครับมียอดการสั่งซื้อเข้ามาเยอะนะครับประกอบกับในเรื่องของวัตถุดิบนะครับที่มีราคาสูงขึ้นนะครับตรงนี้เองก็สร้างมูลค่านะครับในการส่งออกที่เพิ่มมากขึ้นนะครับอันที่2ก็จะเป็นในเรื่องของเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับอุปกรณ์และส่วนประกอบอันนี้ก็อย่างที่พูดถึงนะครับมีความต้องการในเรื่องของ hard disk drive นะครับที่เพิ่มมากขึ้นนะครับอันที่3นะครับเครื่องปรับอากาศอันนี้ก็คงยังเป็นผลิตภัณฑ์หลักของเรานะที่มีการส่งออกและก็เติบโตต่อเนื่องนะครับเนื่องจากในเรื่องของสภาพภูมิอากาศนะครับที่มีความแนวโน้มที่จะร้อนขึ้นนะครับรวมถึงมาตรฐานนะครับที่เราสามารถ comply มาตรฐานสากลต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ส่งออกได้เพิ่มมากขึ้นนะครับถัดไปเป็นผลิตภัณฑ์ยางนะครับแล้วก็สุดท้ายก็เป็นในเรื่องของเครื่องจักรกลและส่วนประกอบนะครับที่มีการส่งออกที่เพิ่มมากขึ้นนะครับถัดไปมาดูเรื่องของการนำเข้านะครับการนำเข้านี่ก็ถือว่าส่งสัญญาณที่ดีนะครับในเรื่องของการลงทุนนะครับการขยายกำลังการผลิตที่จะเกิดขึ้นในไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับอย่างเช่นนะก็มาดูในเรื่องของการนำเข้าภาพรวมของประเทศนะครับซึ่งปัจจุบันก็อยู่ที่มูลค่านะครับ 26,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับก็คิดเป็นการขยายตัวนะครับร้อยละ 9.6 นะครับเมื่อเทียบกับเดือนมกราคมปีที่ผ่านมานะครับก็จะแบ่งเป็นสินค้าทุนนะครับที่มีการขยายตัวถึงร้อยละ 17.8 นะครับก็สินค้าทุนก็เพื่อที่จะเอามานะครับในเรื่องของการลงทุนต่างๆนะครับการตั้งโรงงานนะครับก็อย่างเช่นเรื่องของเครื่องจักรกลนะครับเครื่องจักรไฟฟ้าต่างๆนะครับผลิตภัณฑ์ที่ทำจากยางนะครับแล้วก็เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับและอุปกรณ์และส่วนประกอบนะครับอันนี้ก็ส่งสัญญาณที่ดีนะครับในเรื่องของการลงทุนนะครับรวมถึงนะครับสินค้าที่เป็นวัตถุดิบนะครับที่นำมาใช้ในการผลิตอุตสาหกรรมนะครับสินค้าวัตถุดิบกึ่งสำเร็จรูปอันนี้เช่นเดียวกันนะครับขยายตัวถึงร้อยละ 8.1 นะครับคิดเป็นมูลค่าประมาณ 10,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับก็หลักๆก็จะเป็นในเรื่องของสินแร่โลหะนะครับทองแดงนะครับอลูมิเนียมนะครับซึ่งตรงนี้เองก็นำมาใช้อย่างทองแดงนี่นำมาใช้ในอุตสาหกรรมรถยนต์ EV นะครับซึ่งตรงนี้เองก็ เราก็น่าจะเป็น ฐานนะครับในการผลิต EV นะครับตามที่รัฐบาลตั้งไว้นะครับตอนนี้ก็มีหลายๆค่ายนะครับในรถ EV ที่เริ่มนะครับที่จะ ผลิตนะครับรถยนต์ EV ขึ้นในประเทศไทยนะครับ ซึ่งตัวเลขก็คงจะรายงานให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ถัดไปก็เป็นเรื่องของเคมีภัณฑ์ต่างๆนะครับที่มีการขยายตัวร้อยละ 5.6 นะครับอันนี้ก็เป็นการส่งสัญญาณว่าในเรื่องของการผลิตก็น่าที่จะมีการเติบโตขยายตัวมากกว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับ ขอสไลด์ถัดไปครับ นะครับอันนี้ก็เป็นการเตือนภัยนะครับด้านเศรษฐกิจอุตสาหกรรมของประเทศนะครับอันนี้ก็ประจำเดือน 2568 นะครับอันนี้ก็เป็นการส่งสัญญาณนะเฝ้าระวังอยู่ นะครับก็ คล้ายๆกับ ในเดือนที่ผ่านมานะครับก็ มันก็เกิดจากปัจจัยนะครับที่เกิดขึ้นนะครับทั้งปัจจัยภายในประเทศนะครับแล้วก็ปัจจัยที่ ต่างเกิดขึ้นในต่างประเทศนะครับโดยที่ปัจจัยที่เกิดขึ้นในประเทศเนี่ยหลักๆก็เป็นในเรื่องของดัชนีความเชื่อมั่นนะครับในอีก3เดือนข้างหน้าเนี่ยก็ยังคงอยู่ในระดับที่เฝ้าระวังต่อเนื่องนะครับตามความเสี่ยง นะครับของนโยบายการค้าของสหรัฐนะครับมาตรการตอบโต้ทางภาษีต่างๆนะครับแล้วก็แรงกดดันนะครับที่เกิดจากการบรรยากาศนะครับการค้าของโลกนะครับ อันที่2นะครับก็อันนี้เฝ้าระวังลดลงนะครับก็เป็นดัชนีความเชื่อมั่นของธุรกิจไทยนะครับนักธุรกิจก็ยังให้ความเชื่อมั่นนะครับในภาพรวมนะครับของเศรษฐกิจในประเทศนะครับมีการเชื่อมั่นในภาคการผลิตที่เพิ่มขึ้นนะครับ โดยในกลุ่มอาหารนะครับกลุ่มพลาสติกนะครับ แล้วก็ความเชื่อมั่นนะครับนอกภาคการผลิตก็ยังคงมีการปรับตัวลดลงนะครับ อันที่3นะครับในเรื่องของดัชนีการนำเข้าของไทยนะครับก็ยังเป็นการปกติเบื้องบนนะครับอย่างที่เราได้กล่าวถึง นะครับตามการนำเข้าชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับก๊าซธรรมชาตินะครับแล้วก็น้ำมันดิบที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ อันสุดท้ายนะครับก็ในเรื่องของปัจจัยภายในประเทศนะครับก็ในเรื่องของดัชนีการลงทุนของภาคเอกชนไทยเนี่ยก็อยู่ในระดับปกติเบื้องบนนะครับตามยอดจำหน่ายนะครับเครื่องจักรในประเทศนะครับรวมถึงการนำเข้าสินค้าทุนที่เพิ่มมากขึ้นนะครับตามที่เราได้กล่าวไปนะครับ มาดูปัจจัยในต่างประเทศนะครับก็ในเรื่องของความเชื่อมั่นทางธุรกิจนะครับและดัชนีนำเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งโดยรวมนะครับสหรัฐอเมริกาก็เศรษฐกิจก็ยังคงเติบโตอยู่นะครับแต่ก็คงยังมีความเสี่ยง นะครับในเรื่องของการผิดชำระหนี้นะครับของภาคเอกชน นะครับรวมถึงความตึงเครียดต่างๆนะครับในเรื่องของ เศรษฐกิจสหรัฐนะครับในเรื่องของความตึงเครียดเรื่องของ trade war ต่างๆนะครับซึ่งยังมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็อยู่ในระดับปกติเบื้องบนนะครับ มาดูที่ญี่ปุ่นนะครับเราก็จะดูที่ค่าดัชนีผู้จัดการฝ่ายซื้อ นะครับภาคการผลิตของญี่ปุ่นนะครับ PMI นะครับก็ อันนี้ก็ลดตัวลงนะครับอยู่ในระดับเฝ้าระวังนะครับซึ่งก็ เกิดจากการชะลอตัวนะครับในเรื่องของคำสั่งซื้อนะครับในกลุ่มของเซมิคอนดักเตอร์นะครับแล้วก็อุตสาหกรรมยานยนต์นะครับ ซึ่งก็ต้นทุนการผลิตก็มีการเพิ่มสูงขึ้น นะครับ อันที่3นะครับก็เป็นเรื่องของดัชนีชี้นำ นะครับของสหภาพยุโรปนะครับตัวนี้เองก็อยู่ในระดับเฝ้าระวังนะครับซึ่งก็ อันนี้ก็ตามในเรื่องของ MPI นะครับที่มีการหดตัวลงของสหภาพยุโรปนะครับรวมถึงในเรื่องของค่าพลังงานนะครับที่มีแนวโน้มสูงขึ้น นะครับรวมถึงในเรื่องของความไม่แน่นอนนะครับในเรื่องของการเมืองนะครับ โดยเฉพาะในประเทศเยอรมันนะครับแล้วก็ฝรั่งเศส นะครับซึ่งตรงนี้เองก็เป็นปัจจัยกดดันนะครับในเรื่องของดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมของสหภาพยุโรปนะครับซึ่งก็สรุปนะเดือนนี้ก็ยังคงส่งสัญญาณเฝ้าระวัง นะครับโดยที่อยู่ในเรทก็คือ ใกล้เคียงกับปกติเบื้องต้นนะครับเลยที่ลบ 0.09 นะครับ นี่ก็จะเป็นการแถลงนะครับภาวะเศรษฐกิจนะครับในเดือนมกราคม นะครับที่ผ่านมานะครับ สไลด์ต่อไปครับ นะครับอันนี้ก็มาดูในเรื่อง hot issue ใน สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นข่าวดีนะครับสำหรับเศรษฐกิจนะครับสำหรับภาคอุตสาหกรรมด้วยเช่นเดียวกันนะครับในการปรับลดในดอกเบี้ยนโยบายนะครับของธนาคารแห่งประเทศไทย นะครับซึ่งมีการปรับลดลง 0.25% นะครับจากร้อยละ 2.25 นะครับเหลือร้อยละ2นะครับซึ่งตรงนี้เองทางสศอ.ก็คาดการณ์ว่าจะส่งผล นะครับทำให้ GDP ภาคการผลิตเนี่ยขยายตัวเพิ่มขึ้น นะฮะอันนี้ 0.1 ธปท.เป็นคนคาดไว้นะครับซึ่งตรงนี้เองแน่นอนที่สุดนะครับก็คือต้นทุนทางด้านการเงินที่ถูกลงนะครับของภาคเอกชน นะครับซึ่งตรงนี้เองก็มั่นใจว่าจะส่งนะครับอานิสงส์ นะครับต่อภาคเอกชนที่จะมีการลงทุนเพิ่มมากขึ้น นะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอื่นๆนะครับรวมถึงการขยายตัวของธุรกิจด้วยเช่นเดียวกัน นะครับตรงนี้เองก็มีความมั่นใจว่า จะหันมาลงทุนแล้วก็ขยายตัวของธุรกิจเพิ่มมากขึ้นนะครับ รวมถึงความสามารถในการแข่งขันนะครับต้นทุนอย่างที่บอกนะครับต้นทุนการเงินที่ลดลง นะครับอันนี้ส่งผลให้ต้นทุนต่างๆนะครับก็ถูกลง นะครับรวมถึงปัจจัยในเรื่องของราคาต่างๆที่เอามาแข่งขัน นะครับอันนี้ก็จะเพิ่มนะครับความสามารถในการแข่งขันให้กับทางผู้ประกอบการ นะครับแล้วก็สุดท้ายที่สำคัญนะครับก็เรื่องของการกระตุ้นการใช้จ่ายของผู้บริโภคนะครับซึ่งตรงนี้เองก็อย่างที่ทราบนะที่ผ่านมาก็ มีความเข้มงวดนะรัฐบาลเองตอนนี้ก็พยายามผ่อนปรนนะครับในเรื่องของความเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อต่างๆนะครับการลดดอกเบี้ยนโยบายลงมานี้ก็มั่นใจว่าจะช่วยกระตุ้นนะครับการใช้จ่ายของผู้บริโภคนะครับอย่างเช่นในเรื่องของอุตสาหกรรมก่อสร้างนะครับซึ่งในปีที่แล้วนะอุตสาหกรรมคอนกรีตก็มีดัชนี การผลิตที่ลดถอยลงนะครับแล้วก็ในหลายหลายอุตสาหกรรมนะครับรวมถึงอุตสาหกรรมยานยนต์เช่นเดียวกันนะครับซึ่งตรงนี้เองสศอ.ก็ ถือว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือนะครับที่จะช่วยผลักดันนะครับในการขับเคลื่อน GDP นะครับแล้วก็ทางสศอ.นะครับรวมถึงกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับก็ยังมีการดำเนินงานในหลายๆด้านนะครับที่จะขับเคลื่อนนะครับภาคอุตสาหกรรมนะครับอย่างเช่นในเรื่องการปรับโครงสร้างนะครับในเรื่องของ regulation ต่างๆนะครับที่อาจจะ เป็นการ ชะลอนะครับการเติบโตของเศรษฐกิจของอุตสาหกรรม นะครับรวมถึงในเรื่องของ มาตรการต่างๆนะครับที่จะมาช่วย ภาคเอกชนนะครับอันนี้ก็ทางกระทรวงก็ตั้งเป้านะครับให้ภาคอุตสาหกรรมเนี่ยมีส่วนในการผลักดันนะครับ GDP ของประเทศนะครับให้เติบโตขึ้นไม่น้อยกว่า1% นะครับ อันนี้ก็เป็นต้นปีที่น่าจะดีนะครับก็เป็นการเริ่มต้นปีที่ดีนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าตลอดทั้งปีนะครับก็ จะมีการขยายตัว ในเรื่องของดัชนีนะครับผลผลิตอุตสาหกรรมนะครับ วันนี้การแถลงข่าวก็คงจะมีเท่านี้นะครับก็ขอบคุณนะพี่ๆสื่อมวลชนนะวันนี้ก็มีหลายท่านนะครับที่เข้ามาอยู่ใน สถานที่นะมาออฟไลน์ด้วยกันที่นี่นะครับแล้วก็ขอบคุณนะพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านที่อยู่ใน Zoom นะครับก็ขอบคุณนะพี่ๆนะสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ให้เกียรตินะสศอ.นะทั้งมาร่วม ใน ออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเดือนหน้าเราก็จะเจอกันอีกครั้งนะครับแล้วก็มาติดตามนะครับแนวโน้มนะครับภาคอุตสาหกรรมนะครับดัชนีอุตสาหกรรมว่าจะมีการเติบโตหรือว่าจะมีการหดตัวอย่างไรนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับสวัสดีครับ